ถ่ายเลย เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยกินนะคะ เห็นไหมเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วไหม เริ่มมีกลิ่นหอม ไหม
นี่ไงแม่
ค่ะ
อ๋อคือต้องเอาเศษมันขึ้นเหรอครับ
ก่อนจะไหม้ก่อนก็เสร็จ
ถ่ายรูปที่ไปลงข่าว
ไม่ก็จะไว้สูตรจะบอกเพื่อนเขา
งาน แต่ว่าวันที่สิบสองไปไหน
สองก็ไปสั่งพระก็ไอ้นั่น ก็ฉันบ่ได้ไปหรอก
เนี่ยเราที่
คิดสงสารพอดี
เราไปที่นี่
ขายของ
ชวนฉันอะไร
บอกบอกอาโกทองว่าทองไปว่าทองแรง
ไม่มีหมู่ฉันไม่ไปได้
แต่นั่นเดี๋ยวพ่มีเนี่ย อยากพ่มีเนี่ย